Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ spoil นิดนึงก็แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวละครใหม่ ที่กำลังจะเข้ามานะครับ <laughs> แหมพูดอย่างนี้เหมือนเป็น leak เลยแต่มันไม่ใช่ leak นะ โอเคปะ มาครับเราไปดูเบาะแสของ ตัวละครใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยมีตัวละครอะไรจะเข้ามาวะพี่อะไรอย่างนี้นะฮะไปเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะก็ตัวละครที่กำลังจะในอนาคตนะครับ คาดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงทั้ง 2 ตัวเลยนะ ซึ่งตัวละครผู้หญิงที่ว่านั้นนะก็จะมีชื่อว่าตัวของคุณเอมิลีเอมิลี่เอมิลี่อะไรล่ะมีเอมิลี่นะครับแล้วก็นี่เห็นไหมเอมิลี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะมีชื่อว่าเซรูฟนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ จะมีชื่อว่าเซรูฟนะครับแล้วก็เอมิลี่ตัวของเซรูฟเนี่ยครับจะทำงานร่วมมือกันกับตัวของ พี่หมาป่าหรือก็คือไลสลี่ นะครับก็คือจะเป็นตัวของไลสลี่ทำงานร่วมกันครับซึ่งคุณเซรูฟเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงน่าจะเป็นตัวละคร type เดียวกันกับตัวของคอรีนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในหน่วยงานที่ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวต้อง ไปดูในตัวไลสลี่ไลสลี่เขาบอกว่าที่ป้อมปราการเมโลไพเนี่ย นี่ดิ มันมีนักโทษส่วนหนึ่งอ่ะที่แบบว่า ผ่านการดูแลของทีมลาดตระเวนเป็นพิเศษแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนักโทษกลุ่มเนี้ยมันจะค่อนข้างประพฤติตัวดีประพฤติชอบนะครับว่าเป็นแบบเป็นนักโทษชั้นดีนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้ไอ้พวกนักโทษพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นนักโทษชั้นดีเลยก็คือ เป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีนะครับไม่กระโตกกระตากไม่ก่อความวุ่นวายอ่ะส่วนหนึ่งนะครับต้องยกเครดิตให้กับตัวของเซรูฟนะครับ ดังนั้นเจ๊แกอาจจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับเป็น NPC หรือเปล่าผมว่าไม่ครับเพราะว่า มีคือเอมิลี่กับตัวของเซรูฟเนี่ยมันถูกกล่าวถึงในนี้ไงแล้วจากประสบการณ์นะครับค่อนข้างเป็นอะไรที่สามารถบอกได้เลยนะครับว่าการกล่าวถึงตัวละครใน Voice Line เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครใหม่ น่าจะเป็นตัวละครใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในอนาคตแน่ๆอาจจะเป็นแบบนั้นไปนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะมีคือเจ๊เนี่ยเป็นคนที่โหดพอสมควรนะครับโหดพอสมควรไม่หมดเพียงเท่านั้นครับจากคำพูดของฟรีมิเนตเนี่ยเขาบอกว่าตัวของเซรูฟเนี่ยชอบเดินทางไปที่เวิร์กช็อป เบลมอสนะครับเบลมอสนี่คือเวิร์กช็อปเบลมอสถ้าเกิดเพื่อนๆลืมนะหรือจำไม่ได้นะมันคือตรงนี้มันคือตรงนี้มันคือไอ้ที่ทำอาวุธแหละ ที่ทำอาวุธ นะเนี่ยร้านเนี้ยเจ๊ชอบไปที่ร้านทำอาวุธนะครับแล้วก็ชอบไปซื้อของมา ชอบไปซื้อของแพงๆนะครับชอบไปซื้อของแพงๆเนี่ยร้านนี้เห็นปะ นี่คือเวิร์กช็อปนะครับที่ตัวเจเซรูฟนะครับชื่อเซรูฟหรือเปล่า อ่านออกเสียงผิดขออภัยนะชอบมานะครับคือตัวของเจเนี่ยใช้ปืนคาบศิลาด้วยนะเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยมาที่ร้านแห่งเนี้ยเพื่อซื้อชิ้นส่วนที่ปราณีตและแพงที่สุดให้กับปืนคาบศิลาของตัวเองเป็นประจำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่าเจ๊เป็นคนที่เก่งพอสมควรแล้วเนี่ยทำให้นักโทษแบบเกรงกลัวได้อีกหนึ่งเรื่องที่เจ๊บ้าคือเจ๊เป็นคนบ้าปืนเป็นคนที่บ้าปืนแล้วก็น่าจะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เรียกว่าอะไรดีวะเป็นแฟนคลับของการใช้ปืนคาบศิลาก็แล้วกันเนาะอย่างปืนคาบศิลาเนี่ยเราก็เห็นตัวละครอย่างตัวคอรีเนี่ยเขาเรียกว่าปืนคาบศิลาปะใน trailer อะใน preview อะที่ใช้เป็นปืนแบบปืนกระบอกยาวๆนั่นน่ะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าปืนคาบศิลาได้หรือเปล่าเนาะ แต่อาจจะเป็นอยู่ใน category เดียวกัน ซึ่งเจ๊เนี่ยก็ใช้ปืนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ต้องไปรอดูนะครับว่าจะเป็นไงอยากให้เป็นสื่อเวทนะทำไมถึงอยากให้เป็นสื่อเวทใช่ปะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสื่อเวทเนี่ยมันจะให้ตัวของเจ๊เนี่ยถือปืนได้ไงมันจะจับให้เจ๊ถือปืนได้เหมือนกับตัวของไลสลี่อ่ะที่แบบใช้หมัดใช่ไหมแต่คือก็เป็นสื่อเวทอ่ะนึกภาพตามทันใช่ปะโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของเซรูฟนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น ถัดจากทหารมาก็จะเป็นคันนี้เป็นชาวบ้านแล้วนะครับ <laughs> เป็นชาวบ้านทำไมถึงเรียกว่าเป็นชาวบ้าน คือชาวบ้านคนนี้ถึงแม้จะเป็นชาวบ้านแต่ก็ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาครับเธอเนี่ยมีชื่อว่าเอมิลี่เจ๊แกเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ในสิ่งที่เรียกว่าความสามารถในการทำน้ำหอมแล้วกัน เจ๊เนี่ยครับมีความเก่งกาจในด้านการทำน้ำหอมมากๆเลยคือเจ๊แกเนี่ยจะเป็นคนที่เจ๊เอมิลี่นะจะเป็นคนที่เก่งมากในการทำน้ำหอมนะครับแล้วน้ำหอมที่เขาทำก็มีคุณภาพสูงแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากในฟอนเทน ถึงขั้นที่จะต้องแบบต่อแถวซื้อกันเลยนะครับแบบเข้าคิวกันตั้งแต่รุ่งสางเพื่อที่จะมาซื้อน้ำหอม นะครับแต่สาเหตุที่ตัวของลิเนตเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อน้ำหอมมาหรือก็เอาน้ำหอมมาใช้ได้เนี่ยก็มาเป็นเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นเผ่าครึ่งสัตว์นะผมเรียกแบบนี้ไปก่อนนะครับ เผ่าครึ่งสัตว์ที่เป็นเผ่าครึ่งสัตว์ที่เรียกว่ามีความรู้สึก เกี่ยวกับในด้านกลิ่นเนี่ยไวน้องเป็นแมวอะเนาะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอขึ้นชื่อว่าทำน้ำหอมแล้วเนี่ยมันก็แปลกๆเลยทีเนี้ยนะครับซึ่งไอ้ร้านขายน้ำหอมก็น่าจะอยู่ตรงนี้ปะ แถวนี้ปะ มันก็เลยแปลกๆเลยแปลกๆมากนะครับว่าเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย <laughs> ยังไงวะน้ำหอมจะใช้อาวุธอะไรนึกออกปะอย่างถ้าเกิดเป็นชาวบ้านหนึ่งอย่างตัวของโยอิมิยะโยอิมิยะก็คือร้านดอกไม้ไฟถูกไหมร้านดอกไม้ไฟก็เป็นธนูแล้วก็มีเขาเรียกว่า เป็นเรื่องราวของระเบิดก็ว่ากันไปนะครับมันก็สามารถที่จะพอนึกออกได้บ้าง แต่พอเป็นน้ำหอมเนี่ยคือยังไงวะทีเนี้ย <laughs> อาจจะเป็นระเบิดอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ปาขวดน้ำหอมเลยระเบิดนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรออาวุธเนี่ยคือมันสามารถพลิกแพลงได้ไงอาจจะเป็นหอกก็ได้หรือว่าเป็นขวดน้ำหอมปาแล้วระเบิด ก็ work ดีนะสื่อเวทน้ำหอมเหรอ คือต้องบอกงี้มันมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นทุกคนจำอีเวนต์ quest หนึ่ง ในหลี่เย่ได้ไหม เจ๊แกชื่อว่าอะไรนะเจ๊ที่ทำน้ำหอมอะแล้วก็จะมีไอทีเมอัสป่ะไอทีเมอัสไปจีบเจ๊อะใครจำทีเมอัสไม่ได้มันเป็น NPC ตัวละครที่เป็นลูกศิษย์ของอาเบโดนะครับการเล่นแร่แปรธาตุ จำได้ไหมคือตอนนั้นผมจำไม่ผิดมันจะมายืนกันอยู่แถวๆนี้ป่ะวะ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมอะซึ่งตอนนั้นนะครับในอีเวนต์นั้นนะมันเป็นการแบบความเขาเรียกว่าไงความสามารถของกลิ่นแล้วกัน <laughs> แบบทำ potion แล้วมีกลิ่นหอมแล้วมันก็เก่งขึ้นน่ะจำได้ปะ หญิงเอ๋อไงใช่ไหมฮะคุณหญิงเอ๋อ คุณหญิงเอ๋อ เทพน้ำหอมหลี่เย่นี่คนนี้นี่มันมากิ๊กกับทีเมอัสอยู่นะครับมันก็เลยทำเป็นขวดน้ำหอมขึ้นมาอาจจะเป็นตัวละครที่ buff ก็ได้นะอันนี้เดาเอานะทุกคนอาจจะเป็นตัวละครที่เหมือนกับเป็นอย่างไอเดียเหมือนเบนเน็ตเหมือนนายน้อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเบนเน็ตอีกตัวก็ได้อันนี้เดาเอาอย่างเบนเน็ตกระโดดต่อยพื้นใช่ไหมแล้วก็ได้ buff ตัวเจ๊แกอาจจะปาน้ำหอมเว้ยปาน้ำหอมมาข้างล่างอ่ะแล้วก็จะเป็นวงเวทน้ำหอมอ่ะถ้าเกิดอยู่ในนั้นก็อาจจะได้ buff อะไรสักอย่าง <laughs> อันนี้กาวนะกาวก็ดูน่าสนใจดีฮะดูน่าสนใจดี buff น้ำหอม ได้ damage เพิ่มขึ้นเหรอได้เลือดเพิ่มขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับอะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจนะแต่ในคิวถ้าเกิดเราไปดูใน HoYoLAB เนี่ยนะใน HoYoLAB เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีตัวละครเนี่ยที่จ่อคิวเข้าตู้อยู่แล้วสองตัวก็จะมีเทพน้ำนะครับเทพน้ำแล้วก็ชาลอตเนาะอันนี้คือจ่อคิวอยู่แล้วครับอันนี้ spoil โดย official เลยนะฮะก็เดี๋ยวไปแง้มดูดิว่ามีแอบปล่อยข้อมูลอะไรมาไหมไม่มีครับไม่มี spoil อะไรนะให้เห็นแค่เฉยๆว่า เนี่ยเดี๋ยวน้องจะมานะครับเดี๋ยวน้องจะมาก็เป็นเทพน้ำกับชาลอต เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ก็ถ้าเกิดมาไวก็ดีครับมาไวก็ดีเหมือนกันเนาะ สาวๆเยอะมากฟอนเทนใช่ครับสาวๆเยอะจริงๆนะฮะ ลองนับคร่าวๆนี่ก็เฮ้ยก็สูสีนะ3 3อยู่ผู้หญิง3 1 2 3ผู้ชาย3 4เลยผู้ชาย4 1 2 3 4สำหรับ ประมาณนี้ประมาณนี้เฮ้ยแต่ก็ในอนาคตอีกตัวหนึ่งที่มาแน่ๆก็นาเวียเนาะไม่รู้ว่าจะมาตอนนั้นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจไม่แน่ใจคอรีนด้วยพี่มันมีคอรีนอีกตัวหนึ่งนี่ว่าไอเรื่องช่างตัดเสื้อนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคือลินนีลินเน็ตเนี่ยเขาจะไปจ้างคนคนหนึ่งตัดเสื้อชื่อว่าชิโอริคนนี้เนี่ย คำพูดพะเนาพะนอ คงใช้กับเธอคนนั้นไม่ได้ผลหรอก มีเพียงคนที่รู้จักชื่นชมอย่างแท้จริงเท่านั้นถึงจะได้รับความสนใจจากเจ้าตัว เธอถามว่าฝ่ายนั้นนะมองฉันยังไงเหรอคำถามนี้ฉันแอบเศร้านิดๆเลยนะ ฉันเป็นที่รู้จักชื่นชมและจริงใจกับทุกคนอยู่เสมอไอ้ไหมลินนีนี้ลินเน็ต ชิโอริ ชุดการแสดงของฉันกับลินนีน่ะสั่งทำจากชิโอริทั้งนั้น มีอยู่รอบหนึ่งตอนลินนีใช้มีดสั้นอันเล็กแสดงมายากล แล้วไม่ระวังกรีดโดนปลายแขนเสื้อ ต่อมาก็เลยโดนชิโอริด่าอยู่นานเลยแหละ <laughs> น่ากลัวมาก โชคดีที่ฉันสามารถหลบอยู่หลังลินนีทุกครั้ง เวลาแวะไปที่ร้านได้ ก็คือเป็นช่างเสื้อครับ อีกคนหนึ่งเป็นช่างเสื้อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ๊จะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ เจ๊คนนี้รู้สึกว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับอินาซึมะนะใช่มีความเกี่ยวข้องกับอินาซึมะ เนื้อเรื่องของนางเนี่ยจะไปอยู่ในตัวละครคิราระอันที่ 4 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเนื้อเรื่องของคิราระนะ ก็เลยยังไม่ลง detail เยอะละกันนะครับ อาจจะอยู่ในอันที่ 4 เห็นมันจะมีชิโอริ เธอได้ไปฟอนเทนเพื่อส่งพัสดุให้กับคน คุ้นเคยเก่าชื่อชิโอริ และถูกอีกฝ่ายตำหนิอย่างรุนแรง เห็นปะ ประมาณนั้นคุณชิโอริมีความเกี่ยวข้องกับอินาซึมะอยู่บ้าง นะครับ เอาไว้เดี๋ยวค่อยลง detail ให้ เอาชิโอริเอาแบบรวบรัดแบบว่ารวบรัดคร่าวๆเลยคือแกเป็นดีไซเนอร์ของอินาซึมะที่เปิดร้านเสื้อผ้า และมีชื่อเสียงมากในฟอนเทน เป็นดีไซเนอร์ของอินาซึมะที่มาเปิดร้านเสื้อผ้าในฟอนเทน โอเคปะ ประมาณนั้นประมาณนั้นก็คือมีการพูดถึงเรื่องราวตัวละครทั้งใน storyline ทั้งใน voice line อย่างเงี้ย ก็ดูมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตัวละครให้เล่นได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวของน้องเนี่ยเขา จะใช้อาวุธอะไรอ่ะ คือเราไม่รู้อ่ะ เป็นคนตัดเสื้อเหรอ ใช้ดาบเหรอ <laughs> ใช้ดาบเหรอ เออ ใช้ดาบตัดเสื้ออะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะฮะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอดู ประมาณนั้นตัวละครสาวๆเพียบเลยนะฮะในฟอนเทน เนี่ยอะตอนเนี้ยนะ มีลินนี มีฟูรีน่า มีชาลอตนะ ลินไม่ใช่ลินนี ทุยกูบอกลินนีเป็นสาวๆ จะบ้า ลินเนตฟูรีน่า ชาลอต นาเวีย แล้วก็ นาเวียกับตัวของคอรีนนะครับ ไหนมีเอมิลี่อีก เอมิลี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็เซรูฟอีกตัวหนึ่งแล้วก็ดีไซเนอร์ชิโอริอีกคนนึง โอ้โหเพียบครับ สาวๆ แม่งเยอะจัดนะฮะในฟอนเทน เออสำหรับชายหนุ่มชายฉกรรจ์อย่างเราก็ยิ้มเลย เอออาริคิโนอีก เอออาริคิโนก็ด้วย อย่าลืมนับ อย่าลืมนับเจ๊ นะฮะ เห็นปะเยอะเลยสาวๆเพียบ แต่คือเบื้องหลังของผู้ชายนะครับ ผู้ชายเนี่ยคือ จะมีอีกไหมเนี่ยก็ผมว่าก็อยากให้มีอยู่นะครับ เพราะว่าผมว่าการออกแบบเซตเนี้ยในฟอนเทนออกแบบผู้ชายออกมาได้ค่อนข้างดี เออ พูดอย่างนี้แม่งดูเกเรเลยกู แต่มันไม่ใช่ดีแบบนั้น ออกแบบออกมาได้ค่อนข้างถูกจริตผมก็แล้วกันดูเป็นชายชาตรีดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกหลายๆรอบอะส่วนมากแล้วมันจะทรงเจ้าชายแบบเจ้าชายหน้าหวานทั้งนั้นเลยอะแบบดูทรงหล่อหล่อเป็นเจ้าชายกันหมดเลยนะฮะ แต่พอมาเมืองเนี้ยก็เนื้อเรื่องนี่ทั้ง dark ดิบนะฮะด้วยความเป็นผู้ชายมันสมแล้วล่ะที่เป็น เมืองแห่งความป่าเถื่อน <laughs> เมืองแห่งความไม่ยุติธรรมนะ โดยเฉพาะเรื่องราวของไลสลี่เนี่ยคือทุกคนถ้าเกิดดูสรุปเนื้อเรื่องของไลสลี่ที่ผมทำไปแล้วทุกคนจะรู้นะครับว่าประวัติของไลสลี่นี่แม่งแบบ ยังกับหลุดมาจาก DC นะครับ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับเขาถึงขั้นฆ่าพ่อแม่ตัวเองนะครับก็นั่นแหละผมค่อนข้างชอบมากสำหรับไลสลี่นะคือประวัติมัน dark ดีแล้วก็มันสมกับเป็นตัวละครที่แม่งแบบอยู่เป็นผู้คุมคุกกับคุณ เอาง่ายๆ นะ เท่จัดเลยนะฮะไลสลี่นะซื้อมากๆซื้อเลยตัวนี้ก็เลยลุ้นครับว่าตัวละครตัวอื่นที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในฟอนเทนที่เป็นตัวผู้ชายนะว่ามันจะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะ อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งตัวที่ทำออกมาได้ดีก็ตัวนี่แหละนิวเลตแต่นิวเลตเนี่ยเล่าในฐานที่เข้าใจนะครับว่าเนื้อเรื่องมันยังเปิดไม่หมดเนาะเนี่ยเนื้อเรื่องตัวละคร1 2แล้วก็หาย ข้อมูลไม่มีครับผมไม่รู้จะเอาข้อมูลมาจากไหน แถมข้อมูลของนิวเลตเกี่ยวกับเทพก็ตามนั้นครับเห็นปะเบลอปล่อยเบลอก็ต้องรอเนื้อเรื่องอัพเข้ามาก่อนนะครับเราถึงจะได้รู้เกี่ยวกับเนื้อหาต่างๆกัน ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ ตัวละครที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในอนาคตไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลนะครับแต่น่าจะได้เห็นกันแน่ๆก็เตรียมตังรอกันไว้นะครับสาวๆเต็มเลยทุกคน <laughs> สาวๆเพียบเลย